ได้อย่าลืมมารับเรานะ
โอเคบ๊ายบาย
เมือง สายลม น้องเนืองสู่เขา
ไปจะไปไปเที่ยวกันไป
จอร์จไป
เอาพวกเพื่อนเรามาแล้วไปเถอะ
เฮ้ยแต่งตัวน่ารักด้วยนี้
แน่นอน
ไปเก็บของให้ดี
อะไรที่ต้องแบกเก็บใส่ลังเอาไว้ก่อนได้เวลาให้ใจพักได้เวลาต้องไปเป็นเนจร เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมือง
จอร์จเดี๋ยวเราไว้กินอะไรกันก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยไปเที่ยวน้ำตกกัน
โอเคได้
ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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  ตัวพี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำซั่วตำแตงตำหมูออกแรงนั่งตำทำไมตับหวานน้องสนใจไหมตับหวานน้องสนใจไหมตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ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 อื้อหือ ตัวพี่ชอบกินตับเด็กเฮ้ยพี่ชอบให้เด็กกินตับเฮ้ยกินตับมาตั้งแต่เด็กให้แร่ธาตุเหล็กน้องคงเข้าใจของหวานของมันของคาวไม่เอาไม่เอาพี่สะบัดก้นใส่ถ้าไปตับแล้วพี่ยอมตายถ้าไปตับแล้วพี่ยอมตายกอดน้องครั้งใดต้องได้กินตับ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 โอ้ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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 
จอร์จเดี๋ยวกินส้มตำเสร็จแล้วไปไปเที่ยวน้ำตกกันนะ
นี่ยังมีน้ำตกอีกเหรอนิว
มี
ที่ไหนอ่ะ
ที่วังหลางไง
อ๋อโอเคได้
โอเค
ไม่ทานไม่ลองไม่รู้ตับไก่ตับหมูน้องจะติดใจไม่ต้องเหนื่อยเพราะพี่ทำให้ฝีมือพี่
เอาเจ๊ ไปดีเหรอ ไปดีมาไง นี่จอร์จเพื่อนเรา
ยินดีได้รู้จัก
เจมพาจอร์จไปเที่ยวน้ำตกประกายมุกหน่อยดิ
เออไปดีเราว่าจะไปเที่ยวอยู่พอดีเข้าไปข้างในงั้น
เออไปไป
ไปไป
โอ้ยอร่อยจริงโว้ย อยากกินตับ
เขาบอกว่านี่แหละน้ำตกประกายมุก
อยู่ตำบลบ้านนา บ้านรองหลา
จอร์จไปเล่นน้ำกันไป
ไป
ได้
ไป
ไปเถอะไปไปเที่ยวกันไปเถอะไปไปด้วยกันได้เวลาต้องทิ้งงานให้รางวัลกับหัวใจเปลี่ยนที่นอนซะบ้างเถอะที่ที่เธอกับฉันไม่เคยไป ใครจะทำให้หุ้นตกใครจะทำให้โลกแตกเรื่องอะไรที่ต้องแบกเก็บใส่ลังเอาไว้ก่อนได้เวลาให้ใจพักได้เวลาต้องไปพเนจร เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง ในเมืองไทยมีหลายแห่งที่ไม่เคยได้เห็นเลยอยากให้ไปให้คุ้นเคยป่าทะเลภูเขาใหญ่จ่ายสตังค์ก็ไม่เยอะจ่ายเท่าไรก็คือในคนไทย เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง
ได้ยินเสียงน้ำตกไหม
ได้ยินสิ
นี่แหละที่นี่เขาเรียกว่าน้ำตกหินกลม
สวยจังเลยนะ
ใช่
น้ำใส
จะได้เนาะนิวไม่ได้มา
เอาแล้วนิวไปไหนอะ
นิวไม่สบายเหรอ เออนิวไม่สบาย ไปเราขึ้นไปดูน้ำตกกันดีกว่า
ไปจะไปไปเที่ยวกันไปจะไปไปด้วยกันได้เวลาต้องทิ้งงานให้รางวัลกับหัวใจเปลี่ยนที่นอนสักบ้างเถอะที่ที่เธอกับฉันไม่เคยไป ใครจะทำให้หุ้นตกใครจะทำให้โลกแตกเรื่องอะไรที่ต้องแบกเก็บใส่ลังเอาไว้ก่อนได้เวลาให้ใจพักได้เวลาต้องไปพเนจร เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋า
ตาจ๊อบกลับบ้านกันดีกว่าเดี๋ยวเราพาไปเที่ยวที่อื่นต่อ
โอเคไปเถอะเราไม่ไหวแล้วเราเหนื่อยมากเลย
เราก็
ใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง ในเมืองไทยมีหลายแห่งที่ไม่เคยได้เห็นเลยอยากให้ไปให้คุ้นเคยป่าทะเลภูเขาใหญ่จ่ายสตังค์ก็ไม่เยอะจ่ายเท่าไรก็คือในคนไทย เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง
จะพูดอะไรก็พูดง่าย
เพราะเราพูดภาษาไทย
ซื้อจะขายก็พูดกัน
ไม่เข้าใจก็เข้าใจ
จะขอกินน้ำก็ขอเลย
ไม่ต้องแปลให้มากมายไปไหนมีลงไม่มีเวอร์ไม่มีเออก็พูดไทย เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม
ล้อลงมาดูเร็ว
อะไรอะแอม
ตรงเนี้ เขาเรียกว่าน้ำร้อนน้ำเย็น
ทำไมมันถึงเขาเรียกว่าน้ำร้อนน้ำเย็นนะ
ก็ฝั่งเนี้ยมันจะเป็นน้ำเย็นไหลลงมา
เฮ้ยเย็น เย็นจริงด้วย
โอ้ยเย็นจริงๆด้วย
เย็นไหมมองอยู่ฝั่งนี้สิมันจะร้อนได้ยินเปล่า
เย็นมากเลย
ฝั่งนี้มันจะเป็นน้ำร้อนไหล ไม่เย็นมากเลยอะ
โอ้ยมันร้อนจริงๆนะ
เนี่ยเห็นไหมมันไหลมาผสมกันมันก็เป็นน้ำอุ่น
ร้อน
นี่มันเป็นน้ำร้อนน้ำเย็นใช่ไหม
ใช่ พี่กับแฟนไม่เคยมาเลยเหรอ
ร้อนเย็นจริงๆด้วย
น้ำอุ่น
โอ้ยร้อนจริง
เนี่ยถ้าถ้าไปฝั่งนี้นะก็ไปดูน้ำเย็นจะเย็นมากๆเลยถ้าขึ้นไปฝั่งนี้อีกมันจะไกลมากอ่ะเราก็เลยไม่พาไป
โอเค อืมอย่างนี้ก็น่าจะรู้แล้ว ร้อนกับเย็นเนาะ
อุ้ยแปลกเนาะดูสิ
แล้วทำไมฝั่งนี้มันร้อนฝั่งนี้มันเย็นเนาะ
มันเป็นธรรมชาติของมันเราก็ไม่รู้ ไปเดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวดูแถวนี้ไปเดินลงไปเรื่อยๆก็ได้
เที่ยวดูอะไรอะธรรมชาติเหรอ
ใช่บางที่มันก็มีสัตว์ป่านะ
อ๋อ
อย่างพวกค่างลิงพวกเนี้ย
มุดเทือนนี่ปะวะ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เขาก็ดักกินบ่อยอยู่
เที่ยวไปตามตะวันบุกบันไปตามลมสนุกสุขสมหัวใจง่ายความ ชีพที่ยาวนานหรือสั้นแค่เพียงคำเอาตูดแช่น้ำแล้วเดินต่อไป เธอสอหา นภาคลุมครอบสายลมคงรอบไว้ สายใจ ไหลลู่สู่สวรรค์ เที่ยงก็กินทัน บนมันไปใหญ่ ค่ำที่ไหนก็นอนที่นั่น รู้ก็ลืมตาขึ้นมาดูตะวันว่าโลกสร้างสรรค์สวยงามให้เรา บอกให้รู้ ให้ดูความจริงทิ้งคืนเพื่อสู่เช้า ให้เรา ทิ้งเศร้า สู่สดใส โลกไม่มายา จะบ้าก็ในเมืองเรียกรุ่งเรืองก็คงจะไม่ โลกในความจริงคือสิ่งอยู่ในใจ นั่นแหละใสวัดความรุ่งเรืองมีเมฆา นภาตระหง่านสายทานที่ผ่านเมือง สายลม น้องเนืองสู่เขา เที่ยวตามใจปองท่องตามทางนี้สุขอย่างนี้แล้วมีใดเท่ามันในความจริงและยิ่งในตัวเรามีเพื่อนเป็นภูเขาแล้วกลัวอะไร อีกทะเล ทั้งเฮทั้งกล่อมทั้งยอมเป็นเพื่อนใจ ต้นไม้สายคลองพี่น้องกัน
ไปเถอะไปไปเที่ยวกันไปเถอะไปไปด้วยกันได้เวลาต้องทิ้งงานให้รางวัลกับหัวใจเปลี่ยนที่นอนซะบ้างเถอะที่ที่เธอกับฉันไม่เคยไป ใครจะทำให้หุ้นตกใครจะทำให้โลกแตกเรื่องอะไรที่ต้องแบกเก็บใส่ลังเอาไว้ก่อนได้เวลาให้ใจพักได้เวลาต้องไปพเนจร